เราจะมา unbox อีกแล้วนะคะ กล่องน่ารักมากอะมีสติกเกอร์ made อุ้ย <laughs> โอ้ยเจ็บไหมเนี่ย เอามานั่งดูด้วยกัน มานั่งดูด้วยกันดีๆ นั่งดูด้วยกันดีๆ อ่ะนั่งดูตรงนี้แหละ เดี๋ยวมีให้ดม เดี๋ยวมีเปิดให้ดมด้วย เปิดแล้วนะ ทาดาดาดม ว้าว เป็นสร้อยคอนั่นเอง น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เชียร์มาดูดิ อันนี้ของใคร อันนี้ของชิเอล เป็นตัว C นี่นะคะนี่ของชิเอล น่ารักอะทุกคน กุ้งกิ้งมาก อ่ะ ให้พี่ชิเอลก่อน เดี๋ยวมีแกะให้ทีหลัง โอ้ยน่ารัก เขาแบบห่อมาอย่างดีเลยนะ ดูนี่เขามีสติกเกอร์มาให้ด้วย น่ารักมาก อุ๊ยอยากได้สติกเกอร์มาใช้อยู่พอดีเลยอะ โอ้ นี่ มีการ์ดมาด้วย เพิ่งเห็นการ์ด ปลอกคอนี้ทำขึ้นพิเศษให้พี่เชลและน้องคิรัวนะคะ ตัวปลอกคอเป็น handmade ส่วนตัวอักษรสามารถเลือกสีและ mini charm ได้หลากหลายแบบเลย หวังว่าน้องเชลและน้องคิรัวใส่ออกมาแล้วจะหล่อมากๆครับ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครสนใจซื้อได้ที่ ไอ จี Doggu Pet นะคะ เดี๋ยวมาใส่ให้น้องกันดีกว่า นี่นี่นี่น่ารัก สีนี้ก็สวย งั้นคิรัวอยู่แกะของคิรัวก่อนละกัน โอ้ยเป็น เป็นถุงแบบดีด้วยอะ เราจะเก็บสติกเกอร์ไว้ในนี้ นี่ โอ้ เป็นแบบ มันเป็นแบบแข็งแรงนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้คือไว้ใส่สายจูง ดี เลิศมากเลยค่ะ น่ารักดูดิ สีเหมาะกับคิรัวอยู่นะ คิรัวเจอนกสีขาวเหรอครับ ให้คิรัวก่อน จุ๊บ โอ้ พอดีเลย แล้วโตขึ้นจะใส่ได้ไหมเนี่ย โตขึ้นจะใส่ได้ไหมเนี่ย หันหน้ามาก่อนเร็ว หันหน้ามาก่อนเร็ว นี่สวยจังเลยครับ <laughs> แล้วเลิกลักทำไมอะ อย่าทำลายนะ พี่เขาอุตส่าห์ทำส่งมาให้มันเป็น handmade นะครับลูก ส่วนอันนี้เป็นของพี่ชิเอลนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะของพี่ชิเอล ของชิเอลก็สวย สีสวย ของชิเอลสีสวยมาก เราอะชอบไอ้รูปหน้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยมากเลยอะ เธอเหรอครับ รู้เยอะยังงงเลย